อ่าค่ะ เรามาคุยกันต่อค่ะ คือตรงนี้สำคัญมากค่ะ เอ็ม โอ ยู สี่สาม และ สี่สี่ เนี่ย จะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกเนี่ย ถ้าเป็นความคิดเห็นที่ฟังฟังมานะ
เออ
ดิฉันว่ามันน่าจะ ยกผลประโยชน์ของประเทศชาติมาที่หนึ่ง
ถูก
อันดับหนึ่งว่ามีหรือไม่มีเนี่ยประเทศชาติ
ได้อะไร
ได้อะไร
อืม
ประโยชน์ของประเทศชาติคืออะไรถูกไหมคะ
ครับ
เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐบาลควรจะทำอย่างไรคะกับ
เออ
ความขัดแย้งความคิดเห็นที่แตกต่างเรื่อง เอ็ม โอ ยู เนี่ยค่ะควรจะทำยังไงคะ
ก็ควรที่จะเอาคนที่มีความคิดเนี่ย ตอนเนี้ยนะครับกรมสนธิสัญญาเนี่ยออกมาชี้แจง
กรมสนธิสัญญาชี้แจงว่าเอ็มโอยู
ชี้แจงแล้ว
เนี่ยดี
ดีอย่างนั้นอย่างนี้ต้องกอดไว้นะครับ
ดีหลายข้อเลยอ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาคนที่มีความคิดที่เห็นต่าง แล้วเอามาคุยกัน
เอาข้อมูลมาคุยกัน
ใช่
อืม
นะข้อมูลที่จะคุยเนี่ย
ค่ะ
มันหนีไม่พ้นในเรื่องข้อเท็จจริง
อืม
ยัง ผมบอกว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยทำให้เสียดินแดนจริงไหม
เอ็ม โอ ยู ทำให้เสียดินแดนจริงไหม
อ่า
ฟังจากพลโทกนกวันนี้ก็ดูเหมือนจริง
อ่า อ่าไม่ได้ดูเหมือนจริงอ่ะไม่งั้นไม่งั้นทัพสองเขาจะไปเอาพื้นที่มาคืนไปแล้วอย่างไรตั้งสิบพื้นที่
จริง อืม
นี่คือเสียไปแล้วนะแล้วเราไปเอาคืนมา
เสียไปแล้วแล้วก็เนี่ยเพราะเพราะเพราะการการปะทะกันครั้งนี้เราได้คืนมา
ใช่
อืมแสดงว่าเราเสียไปเป็นสิบสิบปีเลยนะ
ใช่อ่ะ
เกือบยี่สิบปีเลยนะ
ทีละนิดทีละนิดทีละนิดเสียมาเรื่อยนะครับ
อืม
เอ่ออย่างที่คุณ
จตุพร
จตุพรพูด
ค่ะ
คือเหมือนงูเหลือมเขาให้รัดไปเรื่อย
อ่า
อืม
ไม่รู้ตัว
ค่ะ
รู้ตัวอีกทีก็ตายแล้ว
อืม
เออ
อืม
ระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างที่ที่ที่ทางฝ่ายกัมพูชาเขาค่อยๆเลื้อยรัด
ครับ
ให้เราเสียดินแดงไปไปเรื่อยๆเนี่ย เราเราไม่ได้เจาะจงที่รัฐบาลไหนนะคะเพราะว่าผ่านมาหลายรัฐบาลถูกไหมคะเพราะว่าเอ่อเรื่องของชายแดนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทหารที่
ครับครับ
อืม
จะเป็นคนดูแล
ครับ
ต้องอยู่ที่นโยบายของรัฐบาลด้วยรัฐบาลแต่ละชุดแต่ละชุดที่ผ่านมาเขาทำเขาทำยังไงกับเรื่องนี้
ใช่
คือผมเคยตอนเป็นผู้แทนเคยเรียกคณะกรรมการ
บ้างอะคะ อ่า
เจ บี ซี มาซัก
ค่ะ
ว่าหลักการปักปันเขตแดนอย่างไร
ค่ะ
นะครับเขาก็บอกว่าตรงไหนตกลงกันได้ก็ก็ปัก ตกลงกันไม่ได้ก็เว้นไว้ รอจนกว่าสองประเทศ จะมีความเจริญอย่างเท่าเทียมกัน แค่หลักการนี้ก็ไม่สามารถปักปันได้ตลอดชาติแล้ว
อืม
ทีนี้ปัญหาหลักของเราเนี่ยนะครับผมว่าณวันนี้
อืมอืม
มันควรจะเอ็กซเรย์ให้หมด
อืม
ว่าเรามีปัญหาเรื่องเขตแดนตรงไหนกันบ้าง
อืม
นะครับและนะครับควรจะจัดการ ในคราวเดียวกัน เริ่มต้นในฝั่งกัมพูชาก่อน นะครับเพราะฝั่งอื่นมันยังไม่เป็นปัญหา
อืม
นะครับเราอาจจะมีปัญหาทางว้าแดงทางเหนือบ้างนะครับแต่ว่ายังไม่รุนแรงเทียบเท่า ทางฝากฝั่งกัมพูชา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ควรจะใช้มาตรการ อย่างเด็ดขาด แล้วก็เพื่อที่จะได้ยุติกันคือจะอยู่ร่วมกันต่อไปเนี่ยนะครับปัญหาก็คือว่าดินแดนกัมพูชาเนี่ย นะครับก็เป็นของกัมพูชาของเราเป็นของเรา และโดยข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยนะครับก็ควรจะตกลงกันให้เสร็จสิ้น คือณยามนี้เนี่ยมันเดินมาถึงการรบแล้ว การที่จะไปกอด เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม หรือแม้กระทั่งปี สี่สี่ ก็ตามนั้นเนี่ย นะครับมันมันเลยมันเลยสถานการณ์แล้วมันชี้ให้เห็นถึงจุดข้อบกพร่องต่างๆคือประเทศไทยเนี่ยครับที่เหตุ คนที่สนับสนุนให้ เอ็ม โอ ยู นี้อยู่ต่อไปคือจะได้ใช้สิทธิ์ในการประท้วง จะได้ใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับในการอ้างเมื่อเวลากัมพูชาเขาละเมิด แต่ไม่นึกกลับกันว่าเราเป็นประเทศที่ยอมให้ถูกละเมิดทุกครั้ง และก็ทำหน้าที่ในการประท้วงซึ่งเป็นการประท้วงที่ไม่ได้อะไรกลับคืนมานะครับและเป็นการประท้วงเพื่อที่จะรอการประท้วงครั้งต่อไป เพราะฉะนั้นกระทรวงการต่างประเทศ นะครับคุณควรที่จะเป็นกระทรวงที่มีเกียรตินะ ความเป็นจริงที่เราเสียดินแดนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับใบเสร็จที่แม่ทัพภาคที่สองวางนั้นเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศก็เป็นกระทรวงหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบเพราะว่าเวลาที่กองกำลังเช่นกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่สองจะประท้วงกัมพูชาเขาจะประท้วงผ่านกระทรวงการต่างประเทศไปกระทรวงกระทรวงการต่างประเทศก็รับรู้กันทุกครั้งก็เห็นปัญหากันอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าการมาอธิบายลักษณะนี้คุณมาช่วยรัฐบาลหรือคุณจะช่วยประเทศไทย
แต่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ก็ต้อง ก็ต้องปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาล
ถูกต้อง
ชุดนั้นถูกไหมคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วย
ใช่
ใช่ไหมคะ
เออเอาผมผมพูดในฐานะคนที่คนหนึ่งที่เห็นว่าควรยกเลิก
เคยอยู่
สี่สาม สี่สี่ นะแล้วก็ครั้งหนึ่งก็เคยอยู่ที่เอ่อเป็นเลขานุการรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ
อ่า
ในช่วงหนึ่งผมอยากจะพูดอย่างนี้ครับว่าเอาเฉพาะ สี่สาม ก่อนนะ
ค่ะ
เอ่อเริ่มต้นคือ สี่สาม มาถึงวันนี้ ยี่สิบห้า ปี
ยี่สิบห้าปี
ถูกไหมครับนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีแต่ถามว่า ยี่สิบห้า ปีที่เปล่าๆปรี้ๆไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
นะไม่มีการปักปันเขตแดนไม่มีการสำรวจคืออาจจะมีการสำรวจแต่มันไม่มีการปักปันเขตแดนแต่ผมถามว่าพูดตรงๆนะ เขตแดนมันปักปันเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ไอ้สามเหลี่ยมมรกตจนถึงช่องสะงำเนี่ยมันใช้หลักสันปันน้ำโดยมาโดยตลอด
ตั้งแต่หนึ่งเก้าศูนย์สี่ใช่ไหมคะ
หนึ่งเก้าศูนย์สี่นะครับแล้วก็หลักเขต
อืม
ช่องสะงำหลักเขตที่หนึ่งก็ไล่มาจนถึงหลักเขตที่เจ็ดสิบสามเนี่ย
อืม
ฝรั่งเศสและไทยได้วางหลักเขตหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
มันไม่มี เขตแดนอะไรต้องปักปันอีกแล้วถ้าเรายอมรับว่าหมุดนี้คือเราตกลงกับฝรั่งเศส นะครับมันก็คือหมุดอยู่ละเรียบร้อย จริงๆคือมันไม่มีเหตุจะต้องมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ด้วยซ้ำไปนะครับถ้าเพราะว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ในมุมของผมคือความเร็วของมันคือแนบแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเข้ามานะครับ
หนึ่งต่อสองแสนอ่าอ่า
ส่วน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เป็นเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์ทางทะเลนะครับ
ทางทะเล
วันนี้เนี่ยเราต้องพูดความจริงกันว่า ผู้นำบ้านโน้นนะครับผู้นำเขมรเนี่ยจะพูดกับทางเราตลอดเวลาเลยกับข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศตลอดเวลาว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้ว
อืม
ให้รีบจัดการเรื่องผลประโยชน์ร่วม
อืม
นะครับทำทำเรื่องผลประโยชน์ร่วมอย่างเดียวนะครับผมก็ถามว่าผู้ใหญ่ที่ว่านี้เนี่ยผมก็ถามทางเจ้าที่กระทรวงในในช่วงที่ผมอยู่นะครับว่า ผู้ใหญ่ที่ว่านี้เนี่ยใครหรือเปล่านายกรองนายกฝ่ายความมั่นคงหรืออะไรยังไง
ค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่มีผู้ใหญ่ฝ่ายเราไม่เคยสั่งอะไรเป็นพิเศษให้ทำตามหลักการมีอะไรก็คุยกันไปตกลงกันได้ก็มาหานะครับแล้วก็มารายงานความคืบหน้า ท่านพูดอย่างตลอดเวลาว่าเราต้องไม่เสียอธิปไตยเราต้องไม่เสียผลประโยชน์นะ นี่คือคำคำพูดของผู้ใหญ่นะครับและที่สำคัญก็คือว่าทั้งท่าน นายกรัฐมนตรีท่านท่านรองนายกท่านไม่เคยมีการประชุมที่เรียกว่าสองต่อสองหรือ four eyes ที่ที่กระทรวงต่างประเทศเขาเรียกกันนะครับคือ
อ่า
การประชุมระดับผู้นำของท่านเนี่ยจะมีเจ้าที่ของอย่างน้อยเจ้าที่กระทรวงต่างประเทศจดบันทึกการประชุมตลอด
ก็คือนั่งบนโต๊ะละมีโทรศัพท์แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จดบันทึกไม่เคยแบบว่า
ครับ จดบันทึก ไม่เคยนั่งคุยกันสองต่อสอง
คุยกันสองต่อสองแล้วว่ายกหู
ไม่เคยมีไม่เคยมีการเจรจาลับ
ยกหูหา อ๋อค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูอย่างคุณนพดลปัทมะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะท่านก็บอกว่าท่านพูดทำนองว่า
ครับ
เอ็ม โอ ยู เนี่ยเป็นสนธิสัญญาถ้าจะยกเลิกเนี่ยก็ต้องคุยกันสองฝ่าย
ไม่ใช่สนธิสัญญา
ยืนยันว่าไม่ใช่สนธิสัญญาเหรอคะ
ไม่ใช่สนธิคือคือมีที่ข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านท่านท่านจตุพรพูดก็ได้นะครับคือ
เออ ค่ะ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยมันดันมีสิ่งที่เรียกว่า Joint Communique นะครับมีแถลงการแนบท้าย
Joint Communique
เจซีสี่สี่
ลงนามโดย ของปี สี่สิบสี่ นะครับ เอ็ม โอยู
เจสี่สี่
สี่สิบสี่ลงนามแนบท้ายโดย
อ่า
นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นทักษิณชินวัตรกับคุณเซน
อ๋อ
ที่เขาถือว่าพอลงมี Joint Communique อย่างนี้แล้วเนี่ยถือว่าเป็นระดับสนธิ
อ๋อ
สนธิสัญญา
สัญญา
อ๋อคือมีมีนายกรัฐมนตรีสองประเทศเซ็นแนบท้ายอ๋อ
พอถ้าเป็นระดับสนธิ ลงนามร่วม ตอนนี้พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมก็ถามว่าเนี่ยคุณคุณจตุพรเพิ่งพูดเมื่อกี้แบบแบบเลยครับว่าเออ
คุณจตุพร ค่ะ
มันไม่ผ่านสภา
อันนี้มันไม่ผ่านสภานะ
อ่าแม้ว่ารัฐนายกรัฐมนตรีเซ็นแต่ถ้าจะให้เป็นสนธิสัญญา
อืม เซ็น ยังไม่สมบูรณ์
ต้องเข้าสภา
จะสมบูรณ์ต้องผ่านสภาใช่ไหมคะ
คือ นะครับคือข้อตกลงใดที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลง
อ่า
เส้นเขตแดน
ค่ะ
อาณาอาณาเขต
เส้นเขตแดนอืม
อืม
หรือมีผลต่อเศรษฐกิจอย่างกว้างขวางเนี่ย
ค่ะ
จะต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภา
อืม
นี่ก็เป็นหลักที่ปฏิบัติกันมา
อืม
แต่ว่าในกรณีเอาผมยกตัวอย่างเนี่ยครับ เอ็ม โอ ยู สี่สามนี่มันก็ถือว่าเจ๊งกันไปแล้วแหละเพราะละเมิด
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ปีสี่สี่เนี่ยจะเสียหายที่ใหญ่ที่สุด
อ่า
เพราะในท่วงทำนองที่จะแบ่งผลประโยชน์ ห้าสิบ ห้าสิบนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ผลประโยชน์เนี่ยนะครับในในแหล่งพลังงานซึ่งเป็นแหล่งใหญ่
อืม
บอกว่าแหล่งสุดท้ายก็ได้
ค่ะ
นะครับเพราะยังไม่ได้ขุดนำมาใช้เนี่ย ไม่ได้เป็นไม่ได้มีตัวเลขที่ยืนยันอย่างชัดเจนกันเสียด้วยซ้ำว่า ปริมาณจริงๆจะสิบล้านล้านยี่สิบล้านล้านหรือจะมากกว่านั้นเหมือนในไทยท่านจำได้ไหมที่ฝางกำแพงเพชรอ่ะเพราะก็ขุดไม่กี่ปีบัดนี้ยังขุดได้อยู่อะ
กำแพงเพชร ใช่
นะครับ ที่ตรงนั้นมันมโหฬาร แต่ทีนี้เราไม่เห็นถึงความพยายามของทางการไทย ที่ไปยกจะยกเลิกสัญญาเดิมเมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้ว
อืม
ที่เราไปยกให้เชฟรอน
ฮะ
นะครับเมื่อความจริงเมื่อมันไม่ปฏิบัติกันได้
อืม
และสถานการณ์ในเรื่องสัมปทานมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับของเราไม่มีความจำเป็นต้องรีบถ้าถ้าข้อตกลงกับเชฟรอนยังอยู่เหมือนเดิม
อืม
แต่ว่าการเร่งเนี่ยนะครับก็คือ ก็คือการไปจอยตกลงนอกเหนือจากสัมปทาน เสมือนหนึ่งเป็นนายหน้า
อืม
นะครับแค่เพียงแค่เอาผมยกตัวอย่างว่าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เท่าไหร่
นะครับต่อ
ก็มหาศาล
หนึ่งล้านล้านแล้ว
อืม
นะครับนี่หมายถึงว่าถ้าสิบล้านล้านถ้ายี่สิบล้านล้านก็สองล้านล้าน
ล้านล้าน
คือฟังแบบประชาชนทั่วไป
แต่นี่ประเทศมันไม่ได้อะไรนะ
ใช่ก็คือว่าหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่ยังไม่สามารถยกเลิกได้เพราะมันมีเรื่องผลประโยชน์
ชัดเจน
ซึ่งเราเนี่ย
มันเป็นผลประโยชน์อื่นใดนะมันไม่ใช่ประโยชน์ชาตินะ
ผลประโยชน์อื่นใด ใช่อันนี้ก็เลยจะถามว่ามันคือผลประโยชน์ของประเทศชาติหรือผลประโยชน์ของใคร
เราจะได้แค่ค่าภาคหลวง
นิดเดียวนิดเดียว
ได้แค่ภาคหลวงได้
นิดเดียว
ค่าค่า
ภาษี
คือประเทศชาติได้แค่นิด
ภาคหลวง
ได้
เดียว
ค่าค่าภาคหลวงและสุ่มเสี่ยง
ภาษี
ได้แค่ภาษีภาค
มันเออที่
และสุ่มเสี่ยงดินแดน
ที่สำคัญก็คือว่า
อ๋อ
ถ้าเออประชาชนเอาน้ำมันนี้ขึ้นมาสมมตินะครับ
ค่ะ
อืม
น้ำมันนี้ขึ้นมาแล้วหรือก๊าซขึ้นมาแล้วเนี่ย
เออ
ประชาชนได้น้ำมันถูกลงจากสมมติวันนี้ลิตรละเอ่อสี่สิบบาท
ค่ะ
เออ
นะเหลือลดลิตรละยี่สิบบาทเอาขึ้นมาเลย
เออ
อ่า
อืม
นะ
คือข้อเท็จจริงตั้งแต่สูบน้ำมันจนที่อ่าวไทยหลุมอื่นเนี่ยนะ
ค่ะ
หรือว่าแก๊สหลุมอื่นนะ
อืม
เรายังไปอิงราคาสิงคโปร์อยู่เลย
ใช่
ใช่
แก๊สก็ยังไปอิงราคาซาอุอยู่เลย
อ๋อ อืม
นะครับสูบบ้านเราแท้ๆก็ยังซื้อราคาเท่ากับที่ซื้อจากตะวันออกกลางมาเลย
ค่ะ
แล้วทำเพื่ออะไร
คือฟังมาแบบนี้ทั้งเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ซึ่งท่านพลโทกนกก็ยืนยันว่า ตั้งแต่มี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยไทยก็เริ่มเสียดินแดนไปเรื่อยๆถ้าฟังจากนี้นะ
ถูกต้อง ครับ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยก็ทำให้การตกลงผลประโยชน์ทางทะเลของของเราเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะเสียเปรียบดูเหมือนว่าเราจะเสียเปรียบใช่ไหม
ครับ ใช่ เออ
แล้วก็มันก็ทำให้เรามีปัญหาชายแดนมาเรื่อยๆเลยนะคะ การมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลดีกับประเทศไทยหรือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะคะ
เออคือผมผม
เออ
ย้อนย้อนที่เมื่อกี้ผมพูดนะครับวันนี้เนี่ยเราจะได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์จาก
ย้อนหน่อย ค่ะ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะ
เออ
ประการที่หนึ่งก่อนนะครับ เอ่อประชาชนให้ความเห็นชอบไหม รัฐสภาให้ความเห็นชอบไหมนะครับผมผมยืนยันตรงนี้ก่อนนะ
อ่าค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อันที่สองก็คือว่า
อือ
สิ่งที่เราจะทำเกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ย
อืม
เอ่อเราเสียอธิปไตยไหม
อืม
เราเสียทะเลอาณาเขตไหมเพราะว่า กัมพูชาพูดตลอดเวลาว่าเกาะกูดเนี่ยของเขาต้องผ่าครึ่ง
เป็นเขา อืม
เกาะกูดถึงจะถูกต้องซึ่งผมถามว่าเออถ้าพูดอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดกัน
อืม
คือคือตั้งถ้าตั้งสมมติฐานว่าเกาะกูดต้องผ่าครึ่งเป็นของเขาเออ จำที่ท่านนายกพูดได้ไหมเขาอุตส่าห์เว้าแหว่งให้เราหน่อยนึงแล้วนะ
อ่า
เว้นให้
ผมถามว่าเฮ้ยมันมีเหรอวะแผนที่ประเภทอย่างเงี้ยเว้าได้ให้เรานิดเดียวแล้วบอกว่า
เว้นให้
ไอ้นี่ความไม่เข้าใจ
มันคือเกาะกูดเราต้องเข้าใจว่าถ้าเรามั่นใจของเรา สิบสองไมล์ทะเลคือทะเลอาณาเขตสองร้อยไมล์ทะเลคือทะเลเขตเศรษฐกิจจำเพาะเราไม่ได้ยังผมยังไม่ได้พูดถึงไหล่ทวีปเลยนะเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราต้องท่องให้แม่นนะครับว่าเฮ้ยประเทศไทยเราเสียอธิปไตยไหมเราเสียผลประโยชน์อะไรไหมเราเสียบูรณภาพเหนือดินแดนไหมนะครับถ้าถ้าถ้าที่ว่านี้เสียผิดหมด
ค่ะ
อย่าว่าแต่ห้าสิบห้าสิบเลยเจ็ดสิบสามสิบผมจะไม่ให้เลย
ถ้าประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการที่ไทยจะต้องสูญเสียอธิปไตย
ครับ
เราจะทำยังไงคะขั้นตอนที่เราจะยกเลิก การเสียเปรียบของประเทศไทยขั้นตอน
รัฐสภาครับวันวันวันนี้สภาผู้แทนโดยโดยพรรคการเมืองฝ่ายค้านได้เสนอญัตติให้พิจารณายกเลิก
รัฐสภาล่ะ อ๋อ สภา อ๋อ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่
อ่าใช่
สวก็ได้ยื่นเสนอแล้วเหมือนกัน
และตั้งคณะกรรมาธิการ
ค่ะ
ตั้งกรรมาธิการ
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการศึกษาร่วมกัน
ค่ะ
นะครับว่ามันจะเดินหน้าอย่างไรผมถามว่าอย่างนี้เนี่ยคือเป็นความเห็นชอบของรัฐสภาไหมผมถือว่านี่คือใช่
ค่ะ
นะครับสภาพิจารณาแล้วว่ามานะครับ
ค่ะ
ไม่เอาก็คือไม่เอา
แต่ว่า คุณเบนจามินอธิบดีกรมสนธิสัญญาระหว่างประเทศบอกว่าถ้าวันนี้อันนี้ท่านก็ออกออกมาชี้แจงว่าการมี เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันเป็นยังไงท่านบอกว่าถ้าเรายกเลิกไปวันนี้สมมุติถ้าประชาชนหรือว่าสสหรือสวบอกให้ยกเลิกเมื่อเหมือนกับว่าต้องมาเริ่มต้นใหม่
ไม่เป็นไร
ก็ก็ต้องเริ่มต้นใหม่ไง
เริ่มก็เริ่ม
ควรจะเริ่มต้นใหม่เหรอคะ
ก็ ก็ละเมิดมาถึงหกร้อย
อืม
ไม่โอ้
ห้าสิบเก้าครั้งแล้วยังยังจะไปต่อให้ครบพันไง
ผมผมถามว่า
อ่าอ่า ค่ะ
อธิบดีกรมสนธิสัญญาเนี่ย
ค่ะ
เคยเห็นภูมิประเทศจริงไหม ไปดูกับผมสิ เอาแผนที่ไป
อืม
แล้วผมจะชี้ให้ดูว่าไอ้หนึ่งต่อสองแสนน่ะมันผิดยังไง
อืม อืม
แน่จริงอะนัดผมมาเลย นะ
อืม
ผมบอกหลายเวทีเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ไม่มีใครทำ
นี่นี่ท่านกระดกเท้าออกอากาศนะ
เอาไม่เป็นไร
ถ้าออกอากาศเลยค่ะ
ชวนไปดูพื้นที่พาไปดู
หาเรื่องจริง เรื่องจริงไงจะได้รู้ไงว่าไอ้สิ่งที่เขากอดเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เป็นคุณกับประเทศไทยเลย
อืม
นะครับต้องไปดูของจริง
คือภูมิประเทศที่พูดถึงก็คือที่บอกว่าสันปันน้ำนั่นแหละอันนั้นเนี่ยคือจุดสำคัญถูกไหมคะสันปันน้ำเนี่ยคือจุดที่สูงที่สุดถ้ามองลงมาทางประเทศไทยนั่นคือพื้นที่ของประเทศไทย
ใช่
ใช่ไหม
น้ำมันไหล
น้ำมันไหล
อ่าดูทิศทางน้ำไหล
ฝนตกแล้วน้ำไหล
อืม
อ่าน้ำไหลไปทางไหน
ซึ่งอันนี้ชัดเจนถ้าเรายึด
ชัดเจน
ซึ่งซึ่งเราก็เนี่ยเราก็ไปเสียความเจ้าเล่ห์เพทุบายตอนปราสาทพระวิหาร
ยึด อ๋
ในเรื่องนี้
เออเออ
อ อืม
แล้ววันแล้ววันนี้เนี่ยนะครับถ้าไม่ยกเลิกเนี่ย
เออ
แล้วก็ปล่อยปละละเลยกันแบบนี้เนี่ยแล้ววันไหนถ้ากองทัพเนี่ยอ่อนแอหรือแม้ทั้งรัฐบาลอ่อนยวบเนี่ยก็จะปล่อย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 
อืม อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเอาทีเดียวให้จบ
อ อืมค่ะ
วันที่วันนี้วันวันนี้ก็พร้อมประชาชนพร้อมกองทัพพร้อมรัฐบาลไม่พร้อมรัฐบาลก็ไป
อืม
คือคือตอนนี้เอ่ออันนี้บอกนี่คุยกันแบบตรงไปตรงมาว่าเราไม่ได้อยู่ฝ่ายพรรคการเมืองใด
ได้ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าทางด้านของอ่า คุณรัชชาลีทันนะคะซึ่งเป็นเอ่อซึ่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะ
ผู้ช่วยรัฐมนตรี
ท่านก็ พูดไปในทางเดียวกับอธิบดีกรมสนธิสัญญาระหว่างประเทศนะคะ
เอาไปอีกคนหนึ่งเป็นสองคน
เอาไปเอาไปด้วย
อ่ามีใครไม่เห็นด้วยไปอีกอ่ะ
ท่านทูตรัชชาลีจันทร์คะนัดพลโทกนกไปเดินสำรวจภูมิประเทศหน่อย
อ่า ไป ใช่ เอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนไปเอาเจ้ากรมแผนที่ไป
เอาให้เห็นเลย ค่ะ
นะครับ
คือถ้าไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นอธิบดีกรมสนธิสัญญาอธิบดีกรมสารนิเทศถ้าทุกคนเห็นแก่ผลประโยชน์ของประเทศชาติเราไปดูของจริงกันเลย
ครับ ของชาติ ถูกต้องนะครับแล้วท่านผมจะถามท่านหลังจากดูแล้ว
อืม
ท่านคิดอย่างไร
คือความจริงเนี่ยเจ้ากรมแผนที่ทหารเนี่ยถึงไหนก็ถึงไหนลองเอาภาพถ่ายผ่านดาวเทียม
อืม ค่ะ
อืม
อ่าฮะ
ที่ละเมิดกันแต่ละครั้งละครั้ง ซึ่งมันก็จะมีการบันทึกกันเป็นระยะระยะ
ค่ะ
เพื่อชี้ให้เห็นว่าเราเสียเปรียบอย่างไรและความเป็นจริงนั้นเนี่ย
เอ๊ะ อ่าฮะ
นะครับ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันว่านะครับหนึ่งต่อห้าหมื่นอยู่ยังไง
อืม
นะครับหนึ่งต่อสองแสนเราเสียอย่างไร
อืม
ค่ะ
นะครับเพื่อความเข้าใจตรงกัน
ค่ะ
นะครับมิฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือการแสดงออกเพื่อการปกป้องการกอด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กอด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยนะครับซึ่งปลายทางมันคือความเสียหาย
อืม
คือการอธิบายนะครับในฐานะที่เป็นตัวแทนรัฐบาลในขณะนี้เนี่ยมันยิ่งเนี่ยนะครับจะสร้างความไม่สบายใจ ให้กับคนไทยมากยิ่งขึ้นนะ
อืม
คือณขณะนี้คนไทยเขาไปไกลมากแล้วนะคือเขารับไม่ได้เขาเขาไปต่อกันไม่ได้แล้วกับกับนะครับไม่ว่าข้อตกลงใดกับทางกัมพูชา
อืม
ที่ไร้ซึ่งการปฏิบัติจริง
อันนี้เนี่ยอันนี้อ่านจาก เอกสารของพรรคเพื่อไทยเลยนะ
ครับ
อืม
จะอ่านทุกตัวไม่ตกหล่นเลยนะคะ
ครับ
ท่านทูตรัฐกล่าวว่าแม้จะเชื่อว่า เอ็ม โอ ยู แม้จะมีชื่อว่า เอ็ม โอ ยู แต่ในทางกฎหมายระหว่างประเทศมีสถานะเทียบเท่าสนธิสัญญาที่มีพันธกรณีผูกมัด ทุกวันนี้กัมพูชาพยายามจะหนีจากพันธกรณีนี้ <laughs> ดังนั้นหากเราเป็นฝ่ายยกเลิก เอ็ม โอ ยู ตอนนี้ก็จะเข้าทางเขาเลยเพราะเท่ากับเราปลดปล่อยเขาออกจากพันธกรณีที่ต้องคุยกับเราในโต๊ะเจรจา การที่เรายังยืนยันใน เอ็ม โอ ยู ใน เอ็ม โอ ยู นี้ก็เพื่อจะชี้ให้โลกเห็นว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายที่ไม่ทำตามข้อตกลงอ่าเพราะว่า
เป็น
เอ็ม โอ ยู เนี่ยชี้ว่าห้ามละเมิด
อืม
ห้ามวางทุ่นระเบิดนี่ไง เอ็ม โอ ยู ชี้อย่างนี้
แล้วแล้วเขาทำตามไหม
และ และเขาทำตามไหม
เออ
อ่าเห็นไหมพูดสองกันเลย
แล้วเขาทำตามไหม
คือประเทศไทยก็ตื้อ
บังคับใครก็ไม่ได้อ่ะ
นี่ประเทศไทยดูเหมือนเราเป็นคนตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกเขาก็ละเมิดเขาก็ใจร้ายใจดำหกร้อย
เออ
เอ่อผมอยากจะบอกว่า
มันบ้าจริงๆถ้ามีคนแบบนี้อยู่เนี่ย
รัฐบาลไทยรัฐมนตรีไทยเนี่ยผมว่าท่านเดินในทุ่งลาเวนเดอร์มากไป วันนี้เขาบอกเขาไม่ได้เจรจากับเราแล้วอ่ะเราไปมาช่วยคุยกับผมหน่อยมาให้ผมจีบหน่อยจะบ้าเหรอ
เขาสร้างเงื่อนไขเลิกมามาหกร้อยห้าสิบเก้าครั้งอันนี้ยังตื้ออยู่อีก
ไม่ วันวัน วันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เวลาเจรจานะไม่ใช่เวลาจะมาคุยทวิภาคีวันนี้เขาเขามายิงเรานะเขามาวางทุ่นระเบิดกับเรานี่คือภาวะสงครามผมถามว่าเออถ้าสงครามยังไม่ยุติเขายังไม่บอกว่าเขายอมแพ้นะ เราจะเจรจาทำไม
แล้วทำยังไงดีนะคะ ถ้าเกิดว่าจะทำให้อย่างเงี้ยเราเรามีทำประชามติดีไหมให้ประชาชนลง ไม่ต้องไหมคะ
มันมันไม่ทันการเลยละ
ไม่ทันการใช่ไหม
คือวันนี้มันมันรบกันแล้วตายกันแล้วเจ็บกันแล้วสูญเสียกันแล้วความรู้สึกเกิดเห็นพ้องกันทั้งชาติบ้านเมืองแล้วไอ้ตอนตอนตอนที่ไปทำได้ถามประชามติคนหรือเปล่าล่ะ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมาจากประชามติก็ต้องไปด้วยประชามติแต่นี่มาด้วยพลการก็ต้องไปแบบพลการ
งั้นท่านทูตรัฐนะคะ ท่านอธิบดีกรมสนธิสัญญา
อืม
ท่านอธิบดีกรมสารนิเทศ
ครับ
นัดพลโทกนกเลย
ครับ
ได้เลย
เราลงไปดูพื้นที่กัน
เอาพรรคเพื่อไทยด้วย
เอาพรรคเพื่อไทย ตัวแทนพรรคเพื่อไทยไปด้วย
อ่าล่ะ มีใครที่ว่า
เอาพรรคภูมิใจไทยไปด้วยแล้วกัน
จะกอด จะจะกอดยังไงอะดูให้หมดเลย
ดูให้หมดเลย อ่า
ไปจะได้เห็นของจริงเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับนะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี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 ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ